เกิดมาเป็นคน เล่ห์กลมากร้อยมารยา มีแต่อิจฉา หาความจริงใจไม่มี เกิดท้องเดียวกัน ไม่เคยคิดสามัคคี แก่งแย่งชิงดี นี่หรือพี่น้องพ้องเรา เติบโตขึ้นมา หน้าตาเท่านั้นเป็นคน แต่ใจสับสน รักคนไร้ความปราณี พ่อแม่เดียวกัน ขาดความสัมพันธ์ที่ดี หันหน้าบายหนี ไม่มีใครอยากคบกัน วิญญาณพ่อแม่ ช้ำแน่เมื่อรู้ว่าเรา ต่างคนต่างเผา ให้กันและกันวอดวาย เรื่องดี กลับทำให้มันเป็นร้าย ใครดีไม่ได้ เหยียบย่ำให้ตายทั้งเป็น จุดธูปวิงวอนขอพรจากปวงวิญญาณ จงช่วยบันดาล ประทานความรักกลับคืน เฝ้าวอนเทวา น้ำตานองหน้าทุกคืน จะฝืนก็ฝืน ขอให้กลับคืนรักมันเหมือนเดิม
นี่คือเพลงชื่อมะเร็งสายเลือด
ครับผม
ต้องเรียกว่าถอดหัวใจเขียนเนื้อแล้วก็ร้องเลย
ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งเองแล้วก็ร้องเอง
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ฟังไปแล้วก็คิดตามไปด้วยแล้วคิดเยอะซะด้วยนะ
เนาะ ไม่ถามที่มาที่ไปนะรู้ว่าเจ็บปวดอยู่
นะคะนั่นสิคะ ค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงเจ็บปวดคงไม่มีอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าเคยชอบเพลงของคุณพี่พนมนพพร
อืม
อัดอั้นตันใจ
ค่ะ
ใช่
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีเพลงแบบนี้ขึ้นมาอีกสักเพลงหนึ่งครับผม
ในแนวนี้บ้าง
นะคะ
นะครับนั่นคือ Sumit Sachathep นะครับ เรามาถามต่อนิดนึง เคยเกริ่นกันไว้เมื่อวานนี้ว่า
ค่ะ
ต้องหนีออกจากบ้าน
ออกไปอยู่ในกรมทหาร
อ๋อ
ออกไป
แล้ว
อะ
อยู่ในกรมทหาร
ก็ในกรมทหาร
ค่ะ
ไปอยู่ในกรมทหารคุณพ่อคุณแม่ตามไหม
ครับ ไม่ตาม
ไม่ตามเหรอคะ
กลัวมั้ง
กลัว
ครับ
เลย
ก็ไปอยู่ในกรมทหารแล้วก็ค่อยๆฝึกร้องเพลงที่นั่น
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้ฝึกฝนเรื่องเพลงต่างๆก็จากดุริยางค์ทัพบก
นั่น
อ๋อนั่นสิคะถ้าอย่างนั้นขอถามนิดนึงนะคะทราบได้ยังไงคะว่าสถานีวิทยุตชดที่ทางครูสุรินทร์ภาคสิรินะคะดำเนินรายการอยู่ได้มีการประกวดร้องเพลงทางคุณสุมิตรทราบได้ยังไง
ครับผม เพราะว่าเป็นนักฟังเพลงลูกทุ่งเหมือนกันแล้วก็เปิดวิทยุทุกๆ
อืม ค่ะ
ไปเจอเขา
สถานี
ค่ะ
สวนมิตรสักวันปตอหรือว่าตชดทุกสถานีจะมี
AM ในสมัยนั้น
รายการลูกทุ่งประกวดกัน
ค่ะ
แล้วก็พอรู้วันที่แน่นอนของตชด
ค่ะ
ก็โดดไปเลย
ไปเลย
อืมค่ะ
ครับ
ครูไม่ตกใจแล้วครับอยู่ๆแขกมาประกวดร้องเพลงกับเขาเนี่ย
ตกใจมากครับ
ครูตกใจมาก
ครูสุรินทร์ภาคสิริจนถึงทุกวันนี้เจอหน้าผมก็ยังหัวเราะ ว่าแปลกมันเข้ามาได้ยังไง
ยังจำภาพวันนั้นได้หมด
ครับผมจำได้
ค่ะแล้วหลังจากที่ร้องเพลงจบปุ๊บเนี่ยทางครูสุรินทร์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็หัวเราะแหละครับแล้วบอกว่ามันไปได้
อื
มันไปได้
ครับบอกว่ามันไปได้แล้วก็บอกว่า
ม
สงสัยจะต้องคุยกันอีกเยอะ
เหรอคะ
แล้วก็ชักชวนมา
อืม
ไปที่บ้านคุณครูบ้างรู้สึกจะอยู่แถวเทเวศ
เหรอคะ
แล้วไปนั่งคุยกันว่าน่าจะทำเพลงสักชุดหนึ่ง
ครับ
ครับก็เป็น
นี่คือคำ
แล้วครู
ที่
ชวน
ค่ะ
เริ่มของ
ของครู
ที่เริ่มมาของการเป็นนักร้อง
นี่คือจุดเริ่มเลยแต่ก่อนที่จะมาจุดนี้นี่ประกวดร้องเพลงนานไหมครับ
ครับผม รู้สึกจะมี 4-5 เวที แล้วก็มี สวนมิตรสักวันของมณะเมืองทองแล้วก็อาจารย์สุนทรเปรมฤทัยหมู่บ้านเปรมฤทัยในยุคนั้น
ครับ
ก็ตามเข้าไปประกวดทุกที่ที่มีรายการประกวด
ไปทุกที่ผลก็ส่วนใหญ่
ครับ เหมือนกันหมดคือ
ครับ
จะไม่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าคนจะหาแล้วก็
ใช่
อืม
ตบเสียงปรบมือจะดูว่าแรงกว่า
จะดูแปลก
ที่เห็นเราขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งได้
ทุกครั้ง ครับผมครับผม
นั่น
ใช่ไหมคะแล้วจุดที่ทำให้ทางคุณสุมิตรนะคะได้ไปเป็นนักร้องประจำวงดุริยางค์กองทัพบกก็มาจากจุดที่หนีออกจากบ้านหรือเปล่าคะ
ครับผม
เหรอคะ
ใช่
แต่มันน่าสงสัยอยู่ๆคุณปีนรั้วเข้าไปในรั้วทหารเลย
ค่ะ นั่นสิคะ
อ๋อไม่ครับ
มันจะเข้าไปได้ยังไง
มีผู้ใหญ่เป็นผู้มีพระคุณแล้วก็นับถือเหมือน บิดาบุญธรรมเป็นผู้ใหญ่ในวงการทหาร
อือฮึ
อ๋
ค่ะ
ให้การสนับสนุนในจุดนี้
อ
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยเข้าไปอยู่ใน กองทัพบก
ดุริยางค์กองทัพบกได้
ครับผม
นะคะ จุดนี้นะคะพอไปเป็นทหารปุ๊บเนี่ยมีแนวคิดหรือว่าแนวโน้มคิดว่าตัวเองจะต้องได้เป็นนักร้องสมใจอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า
คิดมากและคิดว่ามั่นใจ
ถึงได้
มั่นใจเลย
มากๆครับเพราะพอไปอยู่ในจุดนั้นแล้วรู้สึกว่าได้ร้องเพลงทุกๆครั้งแล้วก็งานของรัฐบาลไม่ว่าที่ไหนก็ตามกองดุริยางค์จะต้องเอานักร้องแขกคนนี้ไปร้องด้วย
ค่ะ อือฮึ
คุณเป็นนักร้องแขกคนเดียวที่ไปกับวงดนตรีของดุริยางค์กองทัพบกนี่นะ
ครับผม
โอ้แปลกประหลาดมหัศจรรย์
แล้วเพลงที่ร้องเพลงแรกเลยคือเพลงอะไร
มีหลายเพลงครับแต่ว่า
ร้องเพลง
ส่วนมากก็จะร้องเป็นเพลงลูกทุ่งพวกแหล่พวกอะไรวันนี้
ยึดแนวเสียงของ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ใคร ก็ได้
ใครก็ได้
ใครก็ได้แต่ส่วนมากจะเป็นพรพิรมก็เยอะ
หลาย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ชัยชนะบุญญโชติก็เยอะ
ค่ะ
ครับแขกร้องเพลงลูกทุ่งนี่ก็แปลกสุดขีดแล้วนะครับ ประเทศชาติท่านแหล่อีกต่างหาก <laughs> อ้าวอัดเสียงเมื่อไหร่ครับยังไงครูสุรินทร์ ชักชวน
การอัดเสียงนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในวงการทหารท่านนี้
อ๋อครับผม
อือฮึ
ท่านบอกว่าอยากจะดังไหมตอนนี้ผมบอกว่านั่นคือความฝันอันสูงสุดท่านก็เลยมี โทรศัพท์แล้วก็มีจดหมายไปถึงห้างแผ่นเสียงคาเท่
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อครับผม
ก็จุดนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของเพลงลั่นทมระทมเพลงแรกในชีวิต
นี่เอง
เพลงแรกในชีวิตด้วยนะคะพอหลังจากที่ได้อัดแผ่นปุ๊บเนี่ยนะคะเห็นว่าคุณสุมิตรเองได้ตระเวนเอาผ้าไปแจกตามสถานีวิทยุต่างๆเพื่อให้เปิดเพลงให้
ครับผม ครับผม
จริงเท็จยังไง
เพราะว่าเงินในกระเป๋าไม่ค่อยมี
เลยแจกผ้าแทน
ก็เลยหยิบผ้าจากร้านไปเนี่ยแต่ไม่ใช่ขโมยนะฮะ
อืมค่ะ
ครับครับ
ก็คือขอพี่ชาย
ค่ะ
ครับ
ก็บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้เพราะว่า
อืม
พักหลังๆนี้ชักหนักมือ
ขอเยอะไปหน่อย
ทุกรายการเลยไม่ใช่คือผมหนักมือไปเองคือ
ค่ะ
โอ้
แจกมากเป็น
อ๋อ
แจกมากไป
พิเศษ ก็จนต้องโดนเบรกอย่างแรง
อ๋อ
ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นนักร้องนี่คนในครอบครัวยอมรับไหมตอนนั้น
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอม
แรกๆนี้ปัญหาเยอะแล้วก็
ครับผม
พ่อแม่ก็ ไม่ค่อยพอใจ แต่ว่าพอนานเข้านานเข้าชื่อเสียงเริ่มเกิดขึ้น
มีขึ้น
มีขึ้นแล้วก็ คือสิ่งที่ท่านกลัวก็คือกลัวว่าจะออกนอกลู่นอกทาง
อ๋อครับ
แล้วก็ผลที่ออกมาคือไม่ใช่เพราะจิตใจไม่ได้คิดอย่างนั้น
อือฮึ
ผมเคยคิดไปครั้งหนึ่งนะครับว่า มนุษย์ทุกคนแหละครับอยากสวยอยากหล่อผมคิดว่าถ้าผมมีโอกาสตัดผมหรือโกนหนวดไว้แบบไทยๆเนี่ยคงจะหล่อเหมือนกัน
คุณ